วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ในระหว่างที่รอเยี่ยม เข้าห้อง ICU รอรอบ 11 โมงครึ่งก็นั่งปักผ้าค่ะ อันนี้มะเขือแจ้นะคะ ปักเสร็จไปแล้วค่ะ ปักเสร็จไปแล้ว อันนี้ใบมะเขือค่ะ เพิ่งจะได้ข้างเดียว ข้างนี้ยังไม่ได้ปักเลยค่ะ ข้างนี้ยังไม่ได้ปักเลย ปักได้ข้างเดียว อันนี้ดอกมะเขือนะคะ ดอกมะเขือ ทั้งหมดนี้จะปักลายใช้ลายลูกโซ่ค่ะ ใช้ลายลูกโซ่ ลายลูกโซ่ก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็คืออยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ เราจะปักด้ายขึ้นมาจากข้างล่างให้อยู่ในลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แทงลงไปเลยค่ะ แทงลงไปเลย แล้วก็แทงขึ้นมานะคะ เห็นไหมเนาะ แล้วก็แทงขึ้นมาค่ะ แทงขึ้นมาเสร็จแล้ว เอาด้ายเนี่ยค่ะ เอาไหมเนี่ยนะคะ ไปคล้องเข็มค่ะ คล้องเข็มเสร็จแล้วดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึงขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดอกมะเขือดอกนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ